นั่งกินกาแฟ ฟังธรรมะ สวดมนต์ตาม เป็นคาถามหาจักรพรรดิค่ะ สวดไปแล้วก็ชุ่มชื่นใจ เปิดฟังทั้งวันทั้งคืน เย็นจิตเย็นใจ ไม่ต้องไปเอาจิตไปข้องแวะอะไรกับใครมากมายเนาะ ช่วงนี้มันเครียดค่ะ ช่วงนี้ทำมาหากินลำบาก อยู่ในสวนตื่นเช้ามาก็เก็บมะม่วงร่วง มันร่วงนะคะ แล้วก็มานั่งกินกาแฟ กาแฟดำค่ะ ใส่นมอัลมอนด์ แล้วก็ฟังสวดธรรมะของ เอ่อ คาถามหาจักรพรรดินะคะ เช้ามื้อนี้มันไม่ได้ใส่บาตรเลยจ้ะ มื้อนี้หายไปเลยค่ะ วันนี้หายไปเลยพระ <laughs> ท่านไม่ได้มาค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่บาตรเช้าสดใส คงจะร้อนตามเดิมนั่นแหละค่ะ ไปไหนก็ยังไม่ได้ ทำอะไรก็ยังไม่ได้ค่ะทานกาแฟใส่นมอัลมอนด์ กาแฟดำ ไม่ได้ใส่เยอะแล้วค่ะ กระแต กระแต มานี่แล้วมะม่วงก็เยอะเยอะค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงวัดอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็ทำข้าวเหนียวมะม่วงลงวัดเพลก็นั่งฟังไปเรื่อยๆค่ะ สักสามสิบนาที เดี๋ยวก็เดินยืดหยุ่นร่างกายเล่นโยคะ แล้วก็เข้าไปทำธุระที่บ้าน ธุรกิจ เอ่ย ทำธุระปัดกวาดเช็ดถูตามเรื่องแล้วค่ะ แล้วช่วงนี้ทำมาหากินลำบากค่ะ ไปค้าไปขายอะไรก็ไม่ได้ ขายอะไรก็ไม่ได้เลยค่ะ ไปลงทุนขายผลไม้กับเพื่อนก็เจ๊ง <laughs> โอ้ย ลงทุนไปห้าพัน ขายได้เจ็ดร้อย สู้ สู้นะสู้นะคะ แต่ว่ามัน มันสู้มันไปไม่ไหว ต้องนั่งเฉยๆนิ่งๆซะก่อน <chuckles> ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เป็นกำลังใจให้คุณเพื่อนๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ให้ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ทุกคนก็อย่างว่าเครียดเนาะช่วงนี้ปัญหา ฟังสวดมนต์ไปก็สบายใจไปค่ะ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองฟังดูนะคะ คาถามหาจักรพรรดิ แล้วก็สวดตามไปเรื่อยๆค่ะ พิมพ์ก็นี่แหละค่ะ เริ่มมาทำมาสวด ก็ช่วง สี่ห้า วันนี้ก็รู้ โอ้ รู้สึกเย็นขึ้นค่ะ จากที่ห่างหายไปนาน ห่างหายการสวดมนต์ อ่า พระมหาจักรพรรดินะคะ ก็เพิ่งจะเข้ามาสวด ช่วงที่มันเครียดเครียดเรื่องโควิด เรื่องงานการอะไรเราไป ทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ใครมีโอกาสก็เปิดลองดูนะคะ เข้าไปในพระคาถามหาจักรพรรดิ มันก็จะเด้งขึ้นเลยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามาชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ช่วงนี้มันไปไหนมาไหนไม่ได้ คอนเทนต์ก็ไม่มี ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมติดตามพิมพ์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ